สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะขออธิบาย ในส่วนของฐานข้อมูลนะครับ ซึ่ง Database ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น MySQL นะครับ ชื่อ Database ก็คือ SchoolDB นะครับ ประกอบด้วย Table ทั้งหมด 18 Table ซึ่ง Table แรกเนี่ยชื่อ Table Certificate นะครับ จะประกอบด้วย field ต่างๆ ดังนี้นะครับ ถ้าเปิดดูเนี่ยก็คือข้อมูลใบรับรอง นั่นเองนะครับ ตามชีตใบนี้นะครับ เป็นการกรอกข้อมูลขอ ข้อมูลใบรับรองนั่นเอง นะครับ ส่วนตารางถัดมาคือตารางคอร์ส คอร์สก็คือ ตารางที่ใช้เก็บ หัวข้อหลักสูตรนะครับ ว่าเป็นหลักสูตรของ ชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่ นะครับ ปีการศึกษาที่เท่าไหร่ด้วย นะครับ ใช้กับ เลเวลไหนนะครับ ส่วน Course Map เนี่ยจะเป็นตารางที่ใช้เก็บว่า ในปีนั้นๆเนี่ย มี ในปีนั้นๆนะครับ หลักสูตร ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยประกอบด้วยวิชาอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ ส่วนตาราง Evaluation ตรงนี้นะครับ จะใช้เก็บ ผลการประเมินนะครับ ว่า สรุป รหัสพนักงานรหัสนักเรียนคนนี้ ผลการประเมินรายวิชาเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านอะไรยังไงตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเห็นบนหน้าระบบอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเกรด STU เนี่ย จะเป็นตารางที่ใช้เก็บ ข้อมูลเกรดของ นักเรียนนะครับ แยกเป็นปีๆ โดยจะมี ID map เป็นตัว map อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเกรด type นะครับ ถ้าเปิดดูเนี่ย ขออนุญาตตรงนี้จะไม่ได้เอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวลบทิ้งได้ Item config Item config เนี่ยจะเป็น ตารางที่แยกออกมาจากรายวิชานะครับ ก็จะเป็นคุณลักษณะ อันพึงประสงค์อะไรก็ว่ากันไป จะมีทั้งหมดอยู่ 5 ส่วนนะครับ ส่วน level class เนี่ย จะประกอบไปด้วย จะเป็นตารางที่เก็บว่า ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เนี่ย มี ห้องอะไรบ้างนะครับ ใครเป็นครูประจำชั้นนะครับ ส่วนตาราง lookup prefix นะครับ เป็นตารางเก็บคำนำหน้าชื่อ นะครับ ตัวนี้จะไม่มีตัวจัดการถ้าหากว่าต้องการเพิ่ม ตำแหน่ง เพิ่มคำนำหน้าชื่ออีกเนี่ย ก็มาแทรกที่ฐานข้อมูลนะครับ Table School Table School นะครับ จะเป็นตารางข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนนะครับ ทั้งหมดเลย School Year นะครับ เป็นตารางเก็บปีการศึกษานะครับ Year name เนี่ย <coughs> จะให้เก็บเป็นเลขเป็นตัวเลขนะครับ ส่วน year description เนี่ยก็เพิ่มคำอธิบายเข้าไปนะครับ Student table student นะครับ เป็นตารางเก็บรายชื่อนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยนะครับ โดยจะมีรายละเอียดต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเค Student Map นะครับ เป็นตารางที่ใช้ map ว่านักเรียนคนนี้แต่ละปีนะครับ อยู่ห้องไหนนะครับ ควรจะได้เกรดอะไรนะครับ โดยจะมี ID map นะครับ บอกว่าเก็บไว้ map ว่านักเรียนคนนี้อยู่ห้องระดับชั้นไหนปีที่เท่าไหร่นะครับ เลขที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนตาราง subject เนี่ยจะเป็นตารางรายวิชานะครับ ก็เก็บรายวิชาต่างๆ ทั้งหมดเลยนะครับ subject group นะครับ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มสาระนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 8 กลุ่มสาระ จะไม่มีหน้าจัดการนะครับ ถ้าอนาคตมีสาระที่ 9 เนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า ให้มาเพิ่มตรงนี้แทนนะครับ แต่เท่าที่ทราบตอนนี้มีทั้งหมด 8 กลุ่มสาระนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจังหวะที่ใช้ 8 กลุ่มสาระเนี่ยไปใช้ตรงไหนนะครับ subject type นะครับ จะเป็นบอกประเภทรายวิชานะครับ ว่ารายวิชานั้นๆเนี่ยเป็นพื้นฐานเพิ่มเติม มาตรฐานสากลหรือเป็นรายวิชาประเภทกิจกรรมนะครับ ตาราง teacher นะครับ ตรงนี้จะออกแบบมาให้เก็บแค่ง่าย ๆนะครับ ก็จะมีคำนำหน้าชื่อที่เก็บเป็นรหัสนะครับ รหัสของอาจารย์นะครับ ชื่อเต็มแล้วก็ตำแหน่งจะเก็บง่ายๆเท่านี้นะครับ โดยตาราง teacher กับตาราง student เนี่ยนะครับ ทุกครั้งที่มีการสร้างรายชื่อของทั้งสองตารางนี้นะครับ ระบบก็จะนำมา insert ลงที่ user system นะครับ โดยที่จะเอารหัสประจำตัวนักศึกษา รหัสประจำตัวนักเรียนกับรหัสประจำตัวของอาจารย์เนี่ยมาเป็น username และ password นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เขาเข้าไปเปลี่ยนรหัสเองได้นะครับ โอเค ตารางทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด 18 ตาราง